บนทางด่วนครับ
มีรถตำรวจนำเว้ย
โอ้ ยมีฝรั่งด้วยแม่งแจ๋วว่ะ บนทางด่วนครับ
มีรถตำรวจนำเว้ย
โอ้ ยมีฝรั่งด้วยแม่งแจ๋วว่ะ สุดยอด
เฮ้
เอ้
ยบอกเว้ย
ย
มีรถนำด้วย
โคตรเจ๋งเลยอ่ะ
เฮ้ย มา
งงงงกันไปหมด
เฮ้ย มึงนี่ก็ใจดีนะ
เฮ้ยมีตำรวจนี่เว้ย
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมและ Mazda Carbon Edition นะครับ วันนี้เราจะ มาทดลองขับรถคันนี้กันนะฮะ ก็ Mazda นั้นโดดเด่นอยู่แล้วในเรื่องของช่วงล่างและพวงมาลัยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาลองขับกันดู และเดี๋ยวมาคุยกันว่ามันขับแล้วเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็ออกเดินทางแล้วจากจุดสตาร์ทที่สตาร์ทพาร์คนะครับแถวเลียบด่วน
อืม ครับ ครับ
นะครับ เราเดินทางกันมาสามคนนะครับ มีพี่โจจากโมอีแม็กนะครับ แล้วก็พี่แอนนะครับออโต้สวัสดี
ครับผม
ครับแล้วก็ผมนะครับคาร์เททีฟคาร์เททีฟไทยแลนด์นะครับ
อืม
ปลายทางเราอยู่ไหนพี่โจ
ไปทางวันนี้ไปแค่สั้นๆ
ครับ
บางแสนนะครับ
อ่า
ขับรถมากินลมชมวิวไปแค่บางแสนนะครับ
ครับ อ่า
ซึ่งวันนี้เราขับรถ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ
ใช่
คันค่อนข้างเล็กนะจริงๆ ซี เอ็กซ์สาม
อ่า
นี่คันเล็ก คันเล็กเลยนั่งสามนี่ก็ อึดอัดเล็กๆ
ครับ
แล้วให้คนตัวยาวนั่งหลัง
ใช่ แล้วก็รถที่เรามาทดสอบวันนี้นะครับ ก็เป็น Carbon Edition หมดเลย
อืมใช่
อ่า นะครับมี มีสี่
Carbon Edition มีทั้งหมดกี่สี่รุ่นย่อยอ่ะ
สี่รุ่นย่อย อ่า นะครับ ก็มี Mazda สอง
ครับ
นะครับ Mazda สองนี่ก็แบ่งเป็นรุ่น อา ซีดาน แล้วก็รุ่นแฮชแบ็ก
อ่า
อ่า นะครับแล้ว
แล้วก็ Mazda สาม
ใช่ Mazda สาม แล้วก็ ซี เอ็กซ์ สาม คันนี้
Mazda สามก็ซีดานฮัทแบ็ก
เหมือนกันนะครับ
แล้วก็ ซี เอ็กซ์ สาม ก็มีแบบนี้โมเดลเดียวนะ
ใช่ แล้ว แล้วก็ ซี เอ็กซ์ สามสิบ
ซี เอ็กซ์ สามสิบ ทั้งหมดสี่รุ่นนี้
ครับ ราคา ต้องบอกก่อนราคาเนี่ยนะครับเขาปรับขึ้นนะ จากรุ่น standard นะครับ
อืม
Mazda สองเนี่ยนะครับ กับ ซี เอ็กซ์ สาม ปรับขึ้นหนึ่งหมื่น
อืม
บาท แต่ Mazda สาม กับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ ปรับขึ้น หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
อ่าฮะ
อ่า นะครับ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือนี่คือสีพิเศษ
ใช่
นี่คือสีพิเศษที่มี
มีสองสีนะ
ใช่ใช่นะครับ มีมีสีนี้เป็นสีพิเศษแล้วก็
ครับ
แล้วก็ เบาะภายใน
อ่า
ที่เราขับอยู่คันนี้เป็นรุ่นเดียวที่เป็นภายในสีดำ
ใช่
ที่เหลือทุกรุ่นที่พูดมามัน
จะเป็นแดงเบอร์กันดี้
สอง สอง สี่มาสามนะ
สา อ่า
ซี เอ็กซ์ สามสิบ
ใช่
ภายในแดง
ใช่ครับ สีเนี่ยก็จะมีสีภายนอกนะพี่โจก็เป็น
ครับ
Polymetal Grey แล้วก็ Machine Grey อ่า
อ่าซึ่งเป็นสี นี้
แล้วก็ Machine Grey
อ่า Machine Grey สองสีด้วยกัน
ครับ ภายนอกก็มีการปรับแต่งรายละเอียดเพิ่มขึ้นอ่ะ
ก็คือ
บางจุด
ล้อแม็กใช่ไหม
ล้อแม็ก
ล้อแม็กที่เป็น
อ่า อ่ากระจกมองข้างของสีกระจกนะครับเป็นสีดำนะครับ
อ่า ก็คือตัดดำจริงๆแล้ว
ใช่
Carbon Edition เนี่ยชื่อเนี้ยทำในอเมริกา
อ่า
ใช้ในอเมริกาจริงๆรุ่นนี้มีรุ่น
จริงเหรอเอาเหรอผมไม่รู้เนี่ย
Carbon Edition เนี่ยมีขายในอเมริกา
ครับ
แต่ของเราเนี่ยเอาแต่ชื่อมาใช้
อ่า
ไม่ได้มีตรงไหนเป็นคาร์บอนนะไม่มีตรงไหนเป็นส่วนไหนที่เป็นคาร์บอน Kevlar สักชิ้นเลยเพียงแต่ว่า
อ๋อ
ทำสีเนี่ยตัดดำเท่านั้นเอง
อืม
ตัดดำก็เลยใช้ชื่อว่า Carbon Edition เอาจริงๆก็คือเปลี่ยนมีการ
ใช่ เพิ่ม
ตกแต่งตกแต่ง
เพิ่มเพิ่ม character ให้ให้ชัดเจนขึ้นนะครับ
ใช่ใช่ ตกแต่งสีใหม่ล้อแม็กลายใหม่เบาะภายในใหม่ถ้าชอบภายในดำต้อง
อ่า
ซี เอ็กซ์ สาม
ใช่เรา
แต่ถ้าเกิดว่า เฮ้ยผมต้องของแปลก
อ่า
แล้วว่าตัวนี้เป็นตัวแต่งเห็นแล้วชัดเจนก็คือเป็นเบาะแดง
นะ
ก็สอง สามแล้วก็ ซี เอ็กซ์สามสิบอ่า
สามสิบใช่ Red Burgundy นะเขามี character เฉพาะตัวนะครับ
ใช่นะครับ ใช่ใช่อื่นๆเหมือนเดิม
อ่าเครื่องยนต์เหมือนเดิมนะครับ ถ้ามาด้าสองก็คือพันสามนะนะครับแล้วก็ถ้าอ่ามาด้าสาม
อืม
ซี เอ็กซ์ สามสิบก็จะเป็นเครื่องสองพัน
อืม ใช่
นะครับ
นะครับก็คือทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเปลี่ยน
ใช่ทั้งระบบ safety ต่าง
Edition เนี่ย Limited Edition นี่คือสี
ๆใช่
สีนะครับทำสีทำภายใน
แล้วก็รายละเอียดบางจุดเท่านั้นนะครับ
ใช่ใช่
อ่าวันนี้เราก็จะมาเรียก recap การนั่งการขับขี่กันอีกครั้งนะครับโจ
อืม
ในตำแหน่งผู้ขับเป็นไงพี่
ซึ่ง Mazda เนี่ยโดดเด่นเรื่องของพวงมาลัยและช่วงล่าง
อ่า
ที่ที่แบบวัยรุ่นจะชอบ
ครับ
หนึบพวงมาลัยคมนะครับซึ่งก็ยังเป็นเหมือนเดิม character เขายังชัดเจนเหมือนเดิม
ยังออกแบบแบบ
นะครับ ขับสนุก
แบบดิบๆหน่อยไหม
อ่าเป็นรถที่ขับสนุกถ้าใครชอบแบบนุ่มนวลมากๆอะไรเงี้ย
แบบนั้น อาจจะไม่ใช่ไม่ใช่อ่าอาจจะไม่ใช่
อาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ใช่
อาจจะไม่ตรงใจรถสไตล์นี้
แต่ถ้าใครที่ชอบขับรถเร็วนะ
ครับ
อันนี้นะโดนโดนนะครับ
อ่า มุดซ้ายมุดขวานะ
ใช่ใช่
มั่นใจได้
ใช่ใช่นะครับพวงมาลัยแม่นยำช่วงล่างทำงานกับพวงมาลัยเนี่ยดีเลย
อ่า
อ่าก็ต้องมาสด้าอยู่แล้วนะครับสรุปว่าโดยรวมเนี่ยถือว่าเป็นรถ ขนาดเล็กนะ
เรียกว่า อ่าเรียก compact นะ compact แล้วกันนะ
ใช่ใช่ compact เอส
อ่า
ยูวี ขนาดเล็กผมว่าอย่างเงี้ยขับสบายนะใช้งานถ้าแบบว่าคุณไม่ได้เป็นครอบครัวใหญ่อะขับสบายเลยดีเลย
ครับ อ่า
น่าใช้เลยจอดรถง่ายคันเล็กประหยัด
แล้วก็ราคาผมดูไว้เลย
อ่ะราคามา
นะครับราคาที่
อ่าฮะ
เก้าแสนสี่พัน บาท
เก้าแสนกับสี่พัน
ใช่
สำหรับคันนี้นะครับ
ใช่ ก็ได้ซันรูฟด้วยนะ
อ่ามีสลูปนะมีสลูปนะครับ
ใช่แล้วก็ ระบบ safety ต่างๆ ก็ค่อนข้างจะมีครบนะ มี Apple CarPlay มี Wireless Charge ให้นะครับ
อือฮึ
อ่า เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะ
อ่าเบาไฟฟ้า
บันทึกตำแหน่งได้ด้วย
อ่าฮะ
อ่า นะครับ ก็แล้วก็มี Idling Start Stop ต่างๆให้
อันนี้คือระบบพวกนี้มีอยู่แล้ว
ใช่
แล้วก็เราไปขับมากันมาเรียบร้อยแล้ว
ครับพี่โจ
นะฮะ ขับแล้วเป็นยังไงชอบ feeling ตรงไหนยังไงบ้าง
ก็อยากที่รู้ครับว่า Mazda ไม่ว่ารุ่นไหนนะ character เขาคือในเรื่องของความหนึบความแน่นของการ control รถเนี่ยนะครับไว้ใจได้เลยครับสนุกนะครับ
ขับสนุกขับสนุกอ่าเป็นรถที่ขับสนุก
แต่สำหรับคันนี้นะครับที่เป็นเวอร์ชัน
อืม
Carbon Edition นะครับ
ครับ
ซี เอ็กซ์ สาม เนี่ยบอกเลยขับขี่ก็ไม่แตกต่างจากรุ่นมาตรฐานนะครับ
เหมือนกันอันจริงก็คือเครื่องยนต์ช่วงล่างเหมือนกัน
เหมือนกัน
ที่ทำเป็น limited ก็คือสี
ใช่แล้วก็รายละเอียดบางจุดนะครับเช่นกระจังหน้านะครับ
นะครับแล้วก็ ใช่ใช่
เป็นสีดำเนาะ
ใช่ล้อดำกระจกดำอะไรเงี้ยก็คือเทาตัดดำแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นเดียวที่เป็นเบาะดำ
กระจกมองข้าง ใช่ ครับ ครับ
ที่เหลือเบาะแดงหมดเลย
ใช่
นะครับ
ก็เรียกว่าความเด่นเขาคือในเรื่องของสีนะครับ
อืมใช่
ก็คือ อ่า Machine Grey กับ Poly Metal Grey
ใช่ใช่นะครับ
นะครับใครที่ชอบความแตกต่างนะ
ชอบอะไรที่มันดูไม่เหมือนใคร
ใช่นะครับ
มีตัวตนบนถนน
ใช่
ก็ไปทดลองขับก่อนนะครับ
นะ ถูกอกถูกใจแค่ไหนก็ว่ากันไป
ราคา
เก้าแสนสี่พัน บาทนะครับ ก็รุ่นนี้จะแพงกว่ารุ่นมาตรฐานอยู่ หนึ่งหมื่น บาท
แพงกว่ารุ่นเดิมหมื่นหนึ่งถ้าเป็น limited ตัวนี้นะเออ
ใช่ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะ
ครับ
ตัวท็อปมาทำเป็นเป็น Carbon Edition นะครับ
อือฮึ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วก็ฝากเราสองคนไปด้วยนะครับจาก
Car Alternative Thailand นะครับ
นะฮะแล้วก็โมอีแม็กนะครับวันนี้ขอบคุณครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ